อินดีม คืออาณาจักรแห่งนวัตกรรมที่มี Innovation Design และ Empire เป็นเสาหลักสำคัญของการทำธุรกิจครับ หน้าที่ของเราครับคือสนับสนุนความสำเร็จของสมาชิกภายใต้แนวคิด Social Enterprise ครับ โดยกลยุทธ์ทางการตลาดครับ เรามุ่งเน้นการใช้นวัตกรรมเพื่อผลิตสินค้าที่มีคุณภาพสูง ใช้แล้วเกิดผลลัพธ์อย่างน่าพึงพอใจครับ และสำคัญที่สุดครับ เราใช้แผนธุรกิจที่สร้างผลตอบแทนกับสมาชิกอย่างยุติธรรม และนอกจากนี้ครับ เราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาสังคม เราจึงได้สร้างงานให้กับกลุ่มเกษตรกร รวมถึงพันธมิตรที่สำคัญทางธุรกิจที่เป็นหน่วยสนับสนุน และผลิตวัตถุดิบ ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญในการผลิตสินค้าของพวกเราครับ เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างมั่นคงและยั่งยืนในทุกภาคส่วนครับ เพราะความสำเร็จของคุณคืองานของอินดีมครับ
อรรฆรัตน์ นิติพน
ขออนุญาตนั่งคุยสบายๆได้ไหมครับคุณก้อง
เชิญนั่งเลยครับเชิญนั่ง
ขออนุญาตเชิญ
ครับอ่า
เลยครับ
ตัวเองนั่งนะคะ
เอ่อก่อนอื่นเลยครับคุณก้องครับต้องถามตรงๆเลยนะครับ
ครับ
อืม
อายไหมครับเนี่ย
จริงๆแล้วก็อายเหมือนกันเออแต่ทีม
ฮะ ครับผม
อ่า
งานเขาก็บอกเอาไว้ว่ามีคุณผู้ชมหลายคนก็สงสัย
อ่า ครับ
ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าคนคนนี้เป็นแก๊งสิบแปดมงกุฎหรือ
อ่า
อ
เปล่า
อืมทำไมอยู่ดีมันทำแบบว่าเป็นพิธีกรรายการแบบว่าธุรกิจขึ้นมาได้ใช่ไหม
ืม ต้องบอกเลยว่าคุณก้องเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าผู้ก่อตั้งบริษัท Mushroom Television
ครับ
ถูกต้องค่ะ
ถามถึง Mushroom Television ก่อนเปิดมาแล้วกี่ปี
อืม
Mushroom Television ก็เปิดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
แล้วตอนเริ่มต้นนี่มีพนักงานทั้งหมดกี่คนครับ
เริ่มต้นเนี่ยมีพนักงาน สอง คนครับ
โอ้ยยังน้อย
ฮะ
สองคนใช้ออฟฟิศคือ
สองคน
แมคโดนัลล์ แล้วก็อปงแปงประชุมตามร้านกาแฟครับ
โอ้โห
เฮ้ยตายแล้ว
แล้วปัจจุบันเนี่ยมีพนักงานทั้งหมดกี่คนแล้วครับ
ปัจจุบันก็ดูแลทีมงานประมาณร้อยกว่าคนครับ
โห
โอ้โห
ถามพี่ก้องก่อนเลยละกันในฐานะของเจ้าของบริษัทนะคะว่า Mushroom Television คืออะไรและทำอะไรบ้างค่ะ
หน้าที่หลักของเราคือเราผลิตรายการทีวี
ครับ
อืม
ทั้งของเราเองและของคนอื่น
อืม
อืม
เราผลิตภาพยนตร์โฆษณาที่อยู่
อืม
อืม
ในทั้งในไวรัลที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตทางไปค้นหาว่าความไม่ธรรมดาเหล่านี้มันมีอยู่ทั่วทั้งประเทศ
เฮ้ย
เรานำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมของเรา
อืม สนุกมาก
สุดยอดอะไม่น่าเชื่อว่าทำได้หมดมีทั้งแบบวาไรตี้ไลฟ์สไตล์
อืม
ครับ
ธุรกิจอย่างรายการอายุน้อยร้อยล้านเป็นต้นใช่
ตอนนั้นเราก็เชื่อว่าจริงๆแล้วอ่ะคนรุ่นใหม่อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจ
อ่า
เราก็คิดว่ามันยังไม่มีรายการแบบนี้อยู่ความฝันน่ะมันยิ่งใหญ่สำหรับคนรุ่นใหม่
อืม อืม
แต่ถ้าเราสามารถเอาคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยแล้วนำความ
สุดท้ายแล้วค่ะอยากจะให้ฝากอะไรถึงแฟนๆทางบ้านหน่อยค่ะ
เราอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วการทำธุรกิจเนี่ยจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยมันเต็มไปด้วยอุปสรรคมันเต็มไปด้วยความท้อแท้
สิบ ปีบนสังเวียนสื่อสารมวลชน สิบ ปีแห่งความมุ่งมั่น เดินตามความฝันอย่างไม่ย่อท้อ บนเส้นทางธุรกิจที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เขาก้าวผ่านอย่างไม่เกรงกลัว ทั้งในบทบาทของผู้บริหารและพิธีกร เพื่อที่จะมอบประโยชน์และความสุขให้กับคุณผู้ชม